สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel
สวัสดีครับ
Phenomenal นะครับผม
เย้
อ่ะวันนี้ครับเราอยู่กับสอง product ที่เราจะมารีวิว
รอข้ามปีเลยเกือบเกือบข้ามปีแล้ว
รอข้ามปี อืม แล้วจนคือคนอื่นเขาเปิดกันหมดแล้ว เราเพิ่งได้เปิด
แฟ้มเขาเปิดไปแข่งกันแล้วเราเพิ่งได้เปิดนะครับ
เออ
ส่วนเจ้านี่ก็บางกว่าที่คิดนะ
อ่า
วงแหวนพันปี
เราจะรีวิวไหนก่อนดีกว่าเอางี้
เอาวงแหวนก่อนแล้วกันเพราะว่าไอ้นี่ถอดมาต้องไปใส่แฟ้มอีกน่าจะยาว
อ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเรารีวิวเจ้านี่ก่อนนะครับวงแหวนพันปีของบาคุระ
อ่า ใช่แล้ว
อ่า ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเนี่ยจะเป็นยังไง ก็คือมันจะเหมือนกับไอตัวต่อ
กับคาถา
อ่า กับคาถา
อ่า คือจะมีไฟมีเสียง
ครับผม
อ่า
มาดูกันว่าเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เราจะแบ่งออกเป็นสองคลิปนะคุณผู้ชมฝากติดตามด้วยละกัน
อืม
อ่ะ
อ่า
โอเคครับ ไปชมกันเลย ไป ไหนมีอะไรบ้าง
ก็จะมีเชือกเอาไว้คล้องอ่าเอาไว้ร้อยนะครับ
ครับผมเหมือนตัวต่อพันปีเลยให้มา
อ่าตัวต่อเลยแกะถาดแกะถาดอ่าจะมีตัววงแหวนนะครับ
ครับ
ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่าที่ตั้งวงแหวนตั้ง
อืม
ก็มีที่ตั้งเป็นขาตั้งสองอันนะครับ
ครับ
มีตัวล็อกแล้วก็ตัวฐานนะครับ
ครับผม
อ่าเราต้องประกอบก่อนนะครับด้านไหนเป็นด้านไหนวะเนี่ยทีนี้งานเข้าละก็คือ
อ่า นี่
อย่างนี้อย่างนี้อ่า
เอาเรื่องนะ
ก็
นี่ครับ
อ่านี่
เยี่ยมเลยโห
อ่าแล้วก็เอาวงแหวนออกมา
อ่ะดูกันตั้งไง
สิครับนี่นี่ตัววงแหวนนะครับก็อย่างที่เห็นคือไอตัวขาทั้งห้านะครับก็จะห้อยต่องแต่งได้
ห้อย ครับผม ไม่เห็นมีเสียงก้องแก๊งก้องแก๊งเลย
กองแก๊งยังไง
เหมือน เหมือนงานแบบว่าอะไรนะ <laughs> ได้ยินเสียงงอกแงกงอกแงก <laughs> มาของจริงมันต้องมีเสียงเหล็กก้องแก๊งก้องแก๊งไม่เหรอเวลาแบบบาคุระมา
นี่มันพลาสติกไง
โอ้โห
ครับโอ้โหคิดสภาพเป็นเหล็กห้อยคอคอคอน่าจะปวดอยู่แล้วเรื่องเนี้ย
นี่นะครับ อืม
ในที่สุดก็มีขาตั้งแล้วควรจะมีตั้งแต่คาถาแล้ว
<laughs> คือควรจะนึกถึงกูบ้างที่กูซื้อคาถาพันปีไปชิบหาย
ใช่ ใช่
โอเคแล้วคือยังไงครับมันต้องใส่ถ่านไหมเนี่ย
ต้องถามก่อนว่าแงะยังไงเหมือนคราวก่อน
อ้าว อ้าวไหนไหนดูข้างหลังหน่อยพี่
ๆอ่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
อ่ะแล้วล็อกติดเลยนะ
อ้าว
อ่าข้างหลัง
นี่ข้างหลัง
โอ้ยรอยนิ้วมือติดไปแล้ว
โอเคเราเราไม่มีถุงมือนะ
ไม่มีไม่มีเรา
ก็คือ
เลียวมาก
<laughs>
ก็ถ้าเกิดดูนี่ก็เป็นสี่เหลี่ยมนี่คือน่าจะเป็นปุ่มปุ่มกดเล่นนะครับ
ครับผม อ่าแล้วคือแงะมีมีมี ที่แงะไหมไอ้ไขควงอะไรเงี้ยน็อตอะรูน็อตอะ
ดูก่อนนะ ได้จะต้องผ่าครึ่งเลยครึ่งอันนี้
เชโด
ครับ โอเคได้แล้ว
นี่
ค่อยๆแงะนะทุกคนถ้าเกิดเอามาเล่นจะผ่าครึ่งนี้นะครับ
ครับผม โอ้โห
อ่าผ่าครึ่งนี้
มาแล้วมีฐาน
มันก็จะมีนี่ก็มีน็อตน็อตอยู่นะครับแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ
อ๋อโอเค ครับผมตรงนั้นมีลำโพงด้วยนี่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 
อ่า ใช่มีลำโพงด้วยนะฮะ
มีลำโพงนะครับ
ไหนลองเปิดไปสวิตช์ดิ
เฮ้ยมีฐานอยู่แล้วโอเค
มาแล้วเสียงเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
โอเคนี่มันต้องมีเสียงก้องแก๊งอย่างนี้นะ
เออ อันไหนขอขอลองเทสเสียงหน่อยสิ
ครับผม
เฮ้ย
เพลงภาคดูเอลเอ้ยไม่
มาเป็นเพลงเลย
Battle City สิ ภาค Battle City นะครับเพลงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ <laughs>
ไหนอันนี้ เสียงพูดเสียงพูด
อันนี้เสียงบาคุระตอน
อ่า
ตอนปกติ
一度戦って勝負にならなかったのに。遊戯君、このデュエル受けちゃいけない。それじゃあみんな、おやすみなさい。城之内君。もちろん、決勝トーナメントに参加するためさ。ああ、僕のデッキは、
จะบอกนะว่าเสียงบาคุระด้านมืดก็ก็เสียงเป็นอย่างเงี้ย
ああ、骨塚君とはデュエルしたけど、
ก็
ตอนญี่ปุ่นอะ
楽勝だったよ。
ก็น่าจะอย่างนี้นะ
เฮ้ยจริงปะ
僕と当たったらよろしくね。
ไม่อันนี้
僕ならもう大丈夫だよ。
น่าจะยังไม่มืดนะ
อืม
痛い、痛いよ。
กำลังเปลี่ยนร่างแล้วเขาเจ็บแล้ว
โดนทิ่มแล้วโดนไอ้นี่ทิ่มแล้ว
ครับผม
僕、みんな、ここはど、みんな、おはよう。
จะเรียกมีหน้าทุกครั้งเลยไหม
一度戦って。
มีแค่นี้นะครับทุกคน
อ่าจริงๆเมื่อกี้ลืมไปอย่างหนึ่งตอนนี้เราเปิดสวิตช์มันจะมีไฟใช่ป่ะ
ว่า อ่า
อ่างั้นเราปิดสวิตช์ก่อนปิดสวิตช์ก่อนอ่าเอาใหม่
อ่าโอเค อ่ะเราลองเปิดใหม่
มีไฟไหม
ไม่มี
ทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่มีไฟ
แล้วไฟมันอยู่ตรงไหนหาก่อนหาก่อน
<laughs>
มันต้องมีตัวเปิดไฟดิ นี่เพลง ไม่มี
อ้าว
ทำไมคุณไม่มีไฟอ่ะ
<laughs> อ้าว
คุณลืมทำระบบไฟมาเหรอ งานหยาบแล้ว
ชิปละ ไม่มีไฟ
ไฟมันอยู่ตรงไหนวะ
<laughs> เฮ้ยซื้อมาตั้งแพงเว้ยไม่มีไฟหรอ เอาเฮ้ยไม่มีไฟ
เออต้องไป
มันไม่มีช่องไฟเลยด้วย
ไฟมันอยู่ที่ตานี่ไง
อ๋อเหรอ
มันมีทุกอันจำได้ไหมคาถาก็มีตัวต่อก็มี
เออ
แต่มันจะมีเฉพาะตอนที่แบบเปิดสวิตช์หรืออะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเราไม่รู้มันมีตอนไหน
Three hundred and forty-six minutes later.
โอเคครับ ยังไงฮะ สรุป
มันไม่มีไฟ <laughs> เราก็เข้าใจว่ามันจะมีไฟเหมือนสองอันแรกนะครับอันนี้ก็คือมันไม่มีไฟนะครับ
<laughs> ครับผม ครับผม สรุปก็คือไม่มีไฟนะครับคุณผู้ชม
ไม่มีไฟไม่
ถ้าใครที่เปิดบล็อกแล้ว แล้วแบบว่า เอ้ย ไม่มีไฟอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เนี่ยเราทำให้ดูแล้วมันไม่มันไม่มีไฟจริงๆนะครับ
เออไม่ต้องแปลกใจนะครับไม่ได้เสีย
เออมันไม่ได้มันไม่ได้เจ๊งนะครับ
เออ
คือ official เลยมันไม่ได้ทำไฟมาให้นะครับ โอเค
<laughs> โอเค
โอเคงั้นเราปิดเราปิด
อ่า
จบแล้ว
อันนี้ อันนี้ถามราคาเท่าไหร่นะครับ
เอ่อราคา pre-order อยู่ที่ประมาณนะประมาณ สามพัน ต้นๆนะครับแล้วแต่ร้านแล้วแต่ค่าส่งแล้วแต่ภาษีนะครับ
สามพันต้นๆนะ ครับ
อ่าแล้วก็กึ๊บมันกลับไปนี่
ครับ
แล้วก็เอามันกลับมาวางประจำตำแหน่งได้
ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่
แต่สั่งซื้อไม่ได้แล้ว
เอาเหรอ
ไอ้พวกนี้มันเป็น pre-order ล่วงหน้าครับการที่เราได้ของมาแล้วเนี่ยคือมันปิด pre-order แล้วก็จะโดนราคา retail กันไป
ว้ายตายแล้ว ว้าย
อ่าแต่ว่าจากสามชิ้นแรกอะราคา pre-order ก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน ต้นๆหมดทุกชิ้นนะ
ครับ
แต่เราไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเอ่อราคาแต่ละชิ้นมันจะเป็นยังไงเพราะว่าเอ่อราคาบางตัวอย่างตัวต่อกับคาถาก็ขึ้นไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็หลังจากนี้ไปมันจะมีอะไรนะมันจะมี ตาชั่งพันปีกุญแจพันปีนะครับลูกตา
ครับ ครับ
กับสร้อยคอซึ่งแต่ละอันมันมันมันชิ้นมันจะเริ่มเล็กลงมันจะมีแค่ตาชั่งที่ใหญ่
ครับ ครับ
ก็เราไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยสินค้ามายังไงมาเป็นแพ็คมาเป็นชุดหรือยังไงนะครับก็ต้องรออัปเดตกันไป
ครับ อืม
อ่ะดูกันอีกทีนึง
ก็ อ่ะ
พอมันตั้งกับบนแท่นแล้วมันดูดีมากเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวรอมันครบเจ็ดชิ้นแล้วเดี๋ยวจะมาวางโชว์รวมกันทีเดียว
อ่าได้
เนาะเพราะว่าเอามาโชว์บ่อยๆทุกครั้งก็น่าจะเบื่อกัน
โอเค ก็มีประมาณนี้เนาะ
มีประมาณนี้ก่อน
สำหรับคลิปนี้
คลิปนี้อ่าแล้วก็ใครอยากถามข้อมูลอะไรเกี่ยวกับชิ้นนี้ก็ถามมาได้ในคอมเมนต์นะครับแล้วเดี๋ยว
ครับผม
จะมาตอบกันอ่า
เออ อยากรู้แบบสเกลเท่าไหร่หรืออะไรยังไง เดี๋ยวเราบอกอีกที
อ่า จริงๆเราเราเราพูดสเกลก็คือมันเขาเรียกว่าสเกลสมจริง
อ่า หนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
อ
เคยื
ม
จำได้จำได้ก่อนตอนที่เราได้ของมา
ครับ
แบงค์วีทักมาบอกว่า
ครับ
ช่วย test ให้หน่อยว่าถ้าห้อยคอแล้วเข็มมันจะจิ้มพุงไหม
อ่า
บอกแบงค์วีว่าเนี่ย เอามาวางอย่างเงี้ย มันไม่จิ้มหรอกแต่ถ้าเกิดเรานั่งเมื่อไหร่เข็มน่าจะทิ่มพุง
<laughs> โอเค
โอเคครับ
อ่ะ จริงๆมีสร้อยด้วยนะ หรือจะลองแบบห้อยใส่สร้อยไหม
มันต้องร้อยมันต้องทำการร้อย
อ๋อ
ซึ่งมันก็จะแกะยากกว่านี้
อ่า โอเค โอเค อ่ะ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ครับผม
กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้
โชค
เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้าแฟ้มอัลบัส
ครับผม
อ่า
โอเค สวัสดีครับ
ไปบ๊ายบาย
I'm the lone wolf, I be on it, I go. All four corners, I leave it on the floor. Hand held high so the people all know. Yeah, whoa. Time to run it up, check scope. Ten toes down, I'm coming, let's go. Blood, sweat, tears, I'm grinding, I go. A J Styles.